เองอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันต้องงั้นดิแล้วทำไมผมต้องเป็น
เอามึงมึงตุ๊ดไง
เฮียเลย
<laughs>
เปิดคลิปเปิดคลิปบอสเปิดคลิปให้กูหน่อย
อี
สวัสดีครับสวัสดีครับ เข้าสู่อะไรนะอะไรนะ และคูณเงี้ยเงี้ย
เด็กคูณเงี้ยเงี้ยน
แย่วะโคตรมูลีชื่อช่องกูเลย
เฮ้ยปั๊บ
อะไร
เหมือนเดิมมั้ง
ปั๊บ เอาดันเดิมมาเนี่ย
เออด่านเดิมแต่พวกพี่เขตยังไม่ได้เล่นไง
เอา มาพี่เขียน
เดี๋ยวบอก ไอ้เบสเล่นไม่ได้ก็เหรอ
ต้องดูกันเออน่าจะเล่นไม่ได้ แต่บางครั้งเล่นได้นะแบบเวลากดจอยปรับบางครั้งอ่ะ
เออลองลองลองกดจอยมาอีกรอบนึง
ตายหนึ่ง เอ่ออะไรเดี๋ยววะลูกเซิงแล้วกันลูกเซิงไปแล้ว
เอ้ยเหลือไอ้เบสอะไอ้เบสยังไม่ได้เข้าเลย
เอาเหรอ
เออเบสหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
เป็นอะไรวะเป็นอะไร
ไปเลยก็ได้
พากูขึ้นด้วยเออ
เดี๋ยวจอร์ดี้ขอชักแป๊บ
เรียกคุณวันคุณวันก็คงไม่มาคุณวัน
ทำ
นี่เอาด้วยเอาเอาด้วยเอาด้วย
เขา ไปตัดคลิป
<laughs>
เป็นเหี้ยอะไรกันนะ
โอ้
ไม่ได้วะ
<laughs> ยายเพิ่มน้ำหมากมาแล้ว
ไอ้เบสเป็นอะไรวะทำไมมันชอบเล่นไม่ได้ตลอดวะ
ดูกูดูกูดูกูเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวนี่นี่ถือลูกซองถือลูกซองถือลูกซองไปแล้วไปแล้ว
เรื่องนี้ผมก็รู้
ดึงหัวโอ้เป็นไงลูกซองดึงหัว ดูดูเดี๋ยวกูดึงหัวใต้บอยดู
ลองลองกดจอยตามมาดิเบส
โอ้ร้อนร้อนโอ้ยโอ้ยมันร้อนเหลือเกิน
มันเรียกธาตุเหล็กในร่างกาย มันกำลังหลอมละลาย
ไปแล้วมายงเอ้ยข้างในอาจจะมีของนะ
เผาเมืองแปรเผาเมืองแปร
เหรอ
ข้างในอาจจะมีของนะ
เผาเมืองแปรมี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 กระปุกยาโอ้ยกระตุก
รีบ
อุ้ยมามันเรียบเลย
กระตุกเฉยเลยกู
ยิงสับ
เอ้ย
ยิงสับเป็นพีบียิงสับเป็นพีบี
ปรับอะดรีนาลีนปรับอะดรีนาลีน
ฮะ เฮ้ยของโปรดอ้าวเฮียคือเผลอเก็บปืนพกสองกระบอก
เจอมีดกูเข้าไปมีดนี่มีดสุดเท่
เอ้ยมีกล่องกระสุนอะ
มีดสุดเท่กูเข้าไปนี่
ผีไม่ทำอะไรกูเลยอ่ะ
ไม่ไหว นี่ไม่ทำอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะไรอะไรโอ้ย
โอ้โหเขา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน
มามาเก็บมาเก็บกระสุนระเบิดก่อน
เฮ้ยเสียงเสียงไอ้อ้วนเสียงไอ้อ้วน
ว่าไหนอะ
บอสไปเก็บกระสุนระเบิดในห้องนั้นอะห้องที่กูเก็บอะดรีนาลีนล่าสุดอะ
ไอ้อ้วน
เออปรับปรับเดี๋ยวเล่นไปก่อนเดี๋ยวลอง
ได้เพื่อนได้ได้
ลบลบมอดให้หมดให้หมดนะ
อ่าอ่าอ่าลองเล่นแบบไม่มี mod ดู
โอ้
เออ
โห ไปดูความเท่ของกูเพื่อน
เพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าจะ
ไอ้บอสตรงนี้มีไปบอม
ลบ มอด แต่ว่าจะลงมอดแบบ
กูได้แบบ
เออนี่ไปไปกับเก๋ไก่ป่ะ
เดี๋ยวนี้คนละไปพี่
อ๋อเหรอ
โอ้ย อ่าน่ะไปปั๊มกูหายไปไหนวะ
เออหายไปไหน โอ้เจอกระสุน
มึงบอกมีมันไปไหนอ๋อเจอแล้ว โอเคโทษเพื่อนโทษ
ไหนฮะเฮ้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เสียงอะไรอ่ะ
Oh yeah! เฮ้ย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 ยายยาย
เฮ้ย
ยายยาย
กูกำลังพูดเลยว่าเสียงอะไรอ่ะ
ไปทำอะไรตรงนั้นนะยาย
โอ้ย
โดนได้ปราบด้วย
เฮ้ย น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียวมาเอาแปรบอมหน่อยพี่แปรบอม ยายยาย
อะไรพี่เขตอุ้ยอะไร
นี่นี่มามามากระสุนก่อนมาเอากระสุนกระสุนไฟ
ยาย
ผมผมผมมีกระสุนระเบิด
กระสุนไฟ
ผมมีกระสุนระเบิด
อุ้ย
นี่นี่มาก่อนก่อน
มึง เห็นอะไรนั่งดักอยู่ตรงนั้นปะอะ
วิทไทเปอร์
วิธี
ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยวิทวิทอันนี้ไม่เอานี่ไม่ใช่วิทอันนี้ไม่ใช่วิทตัวนี้ไม่ใช่วิทมึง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 
กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้มาแล้วมาแล้ว อย่าบังวิถีกระสุนปืนกูนะ
มึงพี่พี่เปียวจอยี่โบย่าถอยมา
โอ้ยโอ้ย
จอร์ดี้ปอเยอะโปย่ากูร้อนแรง อะโดนแล้วนะจอร์ดี้โปย่ากู
จอยี่ก็โดนลงไปแดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ช่วยช่วยช่วย
ทำไมต้องโดนกูด้วยวะ เดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยอะไรเนี่ย
กดละ
อ๋อ
น้ำเขียวผมมีน้ำเขียว
กูมีไปบอมบอสกูขอโยนก่อนนะไปบอม
ได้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 ข้างๆมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย Charger
จ้าเจอ ลงไปแดน
เอา
นี่
นี่ไงตรงนี้มี Charger
ชายเจอ <coughs> ชายชายชายโสดชายโสด
นี่มันคือสูตรการไม่ว่าการที่เก็บชักแม็ก แม็กครับผมยิงแล้วเก็บ
เฮ้ย
หน่อยฮอปหน่อยฮอปอยากตายจังเลยอยากตายจังเลย ลงเป็นแดนกันได้หมดโอ้ยโอ้ยมันมีไอตัวถึกปะวะนั่นไง
แทง
ของจริง
กูมีกูมีกระสุนระเบิดกูมีกระสุนระเบิดดีนะกูเก็บมา
มึงเจอกูนี่ ฟันใครวะ
มันอยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไงโค้ดโดนเต็มเลย
อุ้ย
อยู่มันอยู่ในนี่
มาเล่นกระทานเหล็กกับร่างกาย
อยู่ ร้อนแรง ยิง
อะเล่นหินเหรอ
ยิง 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 ยิง
โอ้โหมัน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 จะเอาพี่มันจะเอาพี่
ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ย
ยิง
อุ้ย
ยิง ยิง ยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงโอ้ยยิงจะตายเถอะ
โอ้ยกู
โอ้ย
กูโดน
โอ้ ลงไปแดนกันหมดเลยถามจริง
เออ มันมันตายยากแบบนี้จริงๆเหรอ
วัดถามจริง
มัน ทำไมมัน ทำไมมันตายยากวะ
ตายแล้ว โอ้ นี่แค่ตัวเดียวนะเนี่ยไอ้ฮิ นี่แค่ตัวเดียวนะไอ้หนุ่ม
โค้ชช่วยกูด้วยโค้ช โดนหลายครั้งอะพี่
ต้องเหยียบ ยิงใครสักคนหนึ่งให้ตายพี่แล้วชุบอะเลือดเอาเลือดห้าสิบ
เออแล้วมีที่ชุบ อ๋อมีที่ชุบ
มีพี่มีพี่มี
เออแล้วใครจะเสียสละฮะ
ปรับ ไอ้ พี่เอ่อพี่พี่พี่ดีกว่าเอามาสนใจไหม
อ่าพี่เกดก็
เออลาก่อน ลาก่อน
เฮ้ย
ลา ลาก่อน ลาก่อนไป ลาก่อนพี่ลงไปนอนซะเออไปปราบชุบเลย <laughs>
แผนนี้ ง่ายมาก
มันคือการรีเลือดพี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ตั้งใจมันคือการรีเลือด
แต่เจต เจตนาเจตนา ไป
Hunter Jockey สองตัว มาแล้ว
ลบ mod แล้วมันลื่นขึ้นว่ะ
ปั๊บ ตบ
เงียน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  เงียน เงียนเงียน
กูชอบอย่างเขาจริง
ลบ mod แล้วมันลื่น
โอ้แม่งเงียนตกไปแล้ว
โอ้
ลบ mod แม่งลื่นจริงๆเลย
เข้าได้ไหมเนี่ยตกลง
มาพี่พี่ตื่นพี่ตื่นมา
ไม่รู้แต่แต่ลบ mod มันรู้สึกลื่นขึ้น
ยืนนิ่งๆเลยพี่ยืนนิ่งๆเลยนะ เจอแบกิวกูแบกิวนิ่งๆพี่นิ่งๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ชุบกู
เอ้า
ไม่ไม่ไม่บอส
งั้นก็ลงไปแดนอีก
ลงลงไปนั้นอีกรอบลงไปนั้นอีกรอบจะเป็นอะไรไป
ลงไปแดนอีกปะ พี่ไม่เป็นไรแล้วเนาะพี่ก็ลงไปได้อีกรอบไปไป เออไปไปช่วยรอบ
กล้าคุณว่าเล่นเลยเฮีย
มันเป็นเรื่องตกกะปิไปซะแล้ว
<laughs> มันเป็นเรื่องตกกะปิไปซะแล้ว ครับอันนี้ไปเพื่อน นิ่งๆ
ฮะ
ทำร้ายจอดี
ไอ้สัตว์นิ่งๆไอ้สัตว์
จ้ะ
โอ้ยไม่ถึง
<laughs> เออ
โอ้โค้ชกูลงไปแดน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮียกูปาระเบิดโดนวิทย์
ปั๊บ
อ๋อ fuck
<laughs> เงี้ยเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นแต่มันเลื่อยข้างหน้ากูเลย
เชื่อผมเปลี่ยนดีกว่า
มันยิงช้า
จากผู้พิปากผู้ที่มีประสบการณ์จริง
แล้วตรงนี้ก็ safe house แล้ว safe room แล้ว
ชิลว่ะโอ้ ชิลเกินชิลเกิน
ประตูหัก
<laughs>
ประตูหนีบจอดี้โอ้ย
พี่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 
ฟันกูไอ้เชี่ยดิ
พี่ ไปเลยเพื่อนไปเลยเป็นแบกิวเอง เดี๋ยวผมแบกิว วันนี้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูการเอาตัวรอด
เอ้ยผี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 
กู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 
อ่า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 
เดี๋ยวมาดูกูการเอาชีวิตรอดของแบกิว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
จอร์ดี้ได้เรื่อยอันที่สองอ่ะจอร์ดี้เปลี่ยนเรื่อยดิ
โอ้โหถือเลยโคตรน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ย
ไอไอ ชายชายโสดชายโสด ชายโสด ชายโสด
โอ้ยตายโสดเอากูไปแดกโอ้
โอ้
ลงไปแดกแล้วกู
ไอ้เหี้ยลวดเลือดลวดพูดผิดไอ้เหี้ย
<laughs> รวดแล้ว
กูเพิ่งปั๊มไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเหลือเหลือมันน้อยแล้ว
โอ้ เฮ้ยเชี่ยโคตรเหมือนจ็อกกี้เลย เดี๋ยวครับผมแบกิวเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ไม่ไม่ใช่จ็อกกี้ดีกว่ามึงมึงใครเนี่ย
มนุษย์โคลนไง
ดูครับผมแบกิว
พิซีด พิซีดเต็มไปหมดเลย
<chuckles> สวัสดีครับผมแบกิว
สวย
เลเซอร์กับ เอ เค มันคือของกรอด
ไม่มีเฮียอะไรดีๆให้กูเอ้ยตรงนี้มีเชแท็ก เอ็ม สองร้อย ไอ้เฮีย เอ ดับเบิลยู พี ดิ เอ็ม สองร้อยไม่
โอ้โอ้โอ้ไฟลวกไฟลวก
เอ้ยตรงตรงนี้มี Barrett โอ้ยเฮียแม่ง snipe เยอะจังวะ
มึงจำไม่ได้เหรอเพื่อน ตรงเนี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าไอเดี๋ยวไอปรับหายใจไม่ออกได้เอาใช้
Hunting Rifle Hunting Rifle
เฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าอย่าเดินออกไปนะผมจะเปิดประตูละเปิดละ
เอ้ย กูกูมีกระสุนไฟกูมีกระสุนไฟ
ไอ้กูนี่กูนี่กูนี่กูกูยิงกูยิงกูยิงนี่
แทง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 
ไปละเราควรลาก่อน
กูมีกระสุนไฟอยู่กูมีกระสุนไฟอยู่
ถอยมาเถอะถอยมาเถอะขอร้อง
เราต้องเล่นรอบนอกว่ะ
ถอยมาเถอะขอร้องเล่นข้างในนั้นเดี๋ยวระเบิด
แทงมันเล่นกระธาตุเหล็กมันเล่นกระธาตุเหล็กกับร่างกายอยู่เว้ยอ้าว มาดีกว่า
อืมนี่อ่ะกูไปฝึกมาจาก
โอ้ย
กูไปฝึกมาจากอันนี้ละ
นี่กูแรมแปดนะ
กูก็เออกูแรมเออแรมเก้าล้านเพื่อน อ่า โค้ดกูลงไปแดนละ โอ้ จ๋อมึงตายเถอะเออตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยพี่เขตบังกูยิงโดนพี่เขต
ไปไปเติมไปเติมกระสุน เอ เค ดีกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไม่ไม่ได้ไปทำปืนลั่นก็ได้นะที่เติมกระสุน เอ เค เนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
วอ Reloading ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวคอผมแบกิว
เอาทำไมมันกระตุกอย่างนี้อ่ะ
มันโดนมันโดนผีกระทืบอยู่พี่
เฮ้ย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 แบกิวไม่แบกิวจะไม่อยู่ แบกิวจะไม่ทน ลงไปลงไปลงไปชุมนุมกันโอ้ย
มึงจะบังกูทำไมนะ
เฮ้ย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 แบกิวช่วยด้วยช่วยแบกิวด้วยโอ้ เดี๋ยวครับผมแบกิว
เฮ้ยเด็ก
เงียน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 
<chuckles>
อยู่พอยังไง
อยู่ดีครบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
<chuckles>
ยังเหลือสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ผมร้อย ผมว่าผมเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองผมว่าไม่ใช่สิบแล้ว
ถ้าเข้าไม่ได้นี่
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้มีกล่องยาตอนนี้มีกล่องยา
นี่งงไง
เดี๋ยวครับผมแบกิว
เออ เดี๋ยวแต่พันแล้วก็ให้ไอ้โค้ดด้วย
พันพันพันแล้วพันในโค้ดไป
มาให้หมด
อะไรโอน
มากันให้หมดผมแบกิว
ไอ้เหี้ย เอ เคยิงไม่ตาย
เข้า รอบนี้จะต้องเข้าได้เหอะขอร้องกับพระเจ้า
รอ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 เบส
เฮ้ยฉันเจอถังน้ำมัน ทำไม่เล่นเหรอ
เข้าได้เหอะ
กูเจอถังแก๊ส
โด
โอเค
พี่เอา
เด็กส่ง
ลาดยา
ถังแก๊สฟาดหัวเอาถังแก๊สไปฟาดหัวดิ
เด็กส่งแก๊สมาแล้ว
พี่เขต
ส่งส่งแก๊สครับ
ใครมีหม้อใครมีหม้อ
ส่งน้ำมันครับส่งน้ำมันครับส่งน้ำมันครับส่งน้ำมันครั้บ
ต้มไก่ต้มไก่ เอ ยนี่ไงมันมาส่งหม้อกูแล้วเนี่ย
ส่งน้ำมันครับส่งน้ำมัน มีทุกคนใช้ใช้กระสุนระเบิดนะใช้กระสุนระเบิดนะ
กูได้
อืมดูเอา ดำเมี่ยมอะ
อยู่อยู่อยู่ประตูนะอยู่ประตูนะอยู่ประตูนะประตูตรงเนี้ย
น่าจะดำเมี่ยม
อะไรนะ ไม่เจอได้ยินเสียงวิทย์ว่ะ
เฮ้ยไอ้ตัวตัวนี้ไม่ใช่วิทย์ตัวนี้ไม่ใช่วิทย์ ไหนไหนไหน
ตรงนี้มี Barrett มี เอ เค โอ้มียาฮีนละ บอสมึงฮิวซะ
กำลังจะมองหน้าเลยเฮียเอ้ยเจอยากูฮีนละ
อ๋อรู้สึกมันเงียบหมดอะ
มึงฮีนซะบอส
อืม
ผมไม่มีฮีนพี่
ไอ อะไรนะวันนี้มันพูดอะไรวะอะไรว่าอะไรนะปรับ
อันไหน
เออเออเออตรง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 นั้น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 
โอ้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 อะอะอะเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหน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 ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยใครเรียกมาใครเรียกมาเดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวจอร์ดี้จะเงียนใส่
เฮ้ยผมผมเรียกมาให้แล้วไม่เอาละ
มึงมึง
ไม่ได้มาหรอกว่ามันเจอปืน
มึง
เออ
มึง
มึง
ปรับ
มึงมึง
ตายแล้วฮะ
มึง
ปรับถ้าถึง
มึง
ถ้าถึง safe zone บอกนะลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเข้า
อ้าว เอาตายแล้วเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไม่ตาย
ถึงถ้าถึง safe zone อะ
จัดการให้จัดการให้
โอ๊ยโอ๊ยพี่พี่โดนโดนกูเต็มเลยเหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย Charger แม่ง
โอ้ดีกู
Charger แม่งลอยเข้าเรื่อยพี่เขตเลยเหี้ย มันอยู่ไหนจอร์ดี้โปย่ากูรอรอเสียบ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะสโมกี้วิ่งไปข้างหลังนู่นเลย
เออเออเออ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสโมกี้จะมาข้างหลังนะสโมกี้ไบรท์ มาให้หมดมาให้หมด นี่สวัสดีครับผมแบกิว มาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนึกว่าจ็อกกี้เหี้ยอีกแล้วแม่งชอบแบบนั่งนั่งยองยองมา เหี้ยมันเราตอมันเยอะจังอะ
กูหมดแล้วกูเหลือแต่ karambit ว่ะ
เราตอบเยอะจริง
กูเหลือแต่ karambit แล้วบอส ปืนกูกระสุนหมดแล้ว
ทำไมเมื่อกี้มันไม่กลับ